สวัสดีครับผม ก็ วันนี้นะครับ จะพามาดูระบบน้ำที่ส่งขึ้นยอดเขาตรงนั้นนะฮะ ก็เป็นปั๊ม submerse 3แรง3เฟสนะครับ2นิ้ว ก็ระบบที่ใช้นะฮะนี่ โซลาร์เซลล์8แผงนะฮะ ก็มีระบบอินเวอร์เตอร์ ประมาณนี้นะครับ ส่งน้ำด้วยท่อ PE ระยะประมาณ300เมตรนะครับ ส่วนความสูงก็ประมาณ 3-40 เมตรนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำปลายสายกันนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวด้านบนนู้นนะครับ อันนี้ด้านล่างนะฮะ วิว360องศาเลยนะครับ สวัสดีครับผม ก็ วันนี้นะครับ จะพามาดูระบบน้ำที่ส่งขึ้นยอดเขาตรงนั้นนะฮะ ก็เป็นปั๊ม submerse 3แรง3เฟสนะครับ2นิ้ว ก็ระบบที่ใช้นะฮะนี่ โซลาร์เซลล์8แผงนะฮะ ก็มีระบบอินเวอร์เตอร์ ประมาณนี้นะครับ ส่งน้ำด้วยท่อ PE ระยะประมาณ300เมตรนะครับ ส่วนความสูงก็ประมาณ 3-40 เมตรนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำปลายสายกันนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวด้านบนนู้นนะครับ อันนี้ด้านล่างนะฮะ วิว360องศาเลยนะครับ อันนี้ท่อน้ำฝังมาทางด้านนี้นะครับ
ข้างนี้น่าจะตรง นี่ก็กำลังตั้งแก้มหนุ่มมาทุกอย่างแล้ว
อันนี้บรรยากาศด้านบนนะครับ ใกล้ถึงแล้วฮะ นี่ฮะน้ำมาถึงแล้ว ดูน้ำที่ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นปั๊มสูง ขนาดท่อ2 นิ้ว อันนี้ฝั่งด้านบนใช้สวิตช์ ชุดนี้ไปก่อนครับอนาคตก็เป็น ใช้ลูกลอยเป็นเซ็นเซอร์การในการตัดน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวก่อนนะครับ วิว360องศาเลยครับสวยมากเลย นี่นะครับ เป็นสถานที่แคมปิ้งนะครับ กางเต็นท์ประมาณนี้นะครับ
ไม่ใช่ตกลงได้เลยหรอกโรงงานแนวก็จัดการกับตอนนี้แล้ว มันกระเตี้ยนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
รถเก๋งสามารถขึ้นได้นะครับ ก็เป็นถนนคอนกรีต เดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำนะครับที่อยู่นะนั่นตรงนั้นนะครับในสระตรงนั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ฮะปั๊มน้ำ อันนู้นโซล่าเซลล์นะครับ
เนี่ยมากับปอมากับเด็กสองคน มัน อยู่ปลานูมันนี่มันทำได้ไม่เป็นปีนต้องซ่อนเลยตอนงานไม่รู้มันไม่จ่าแล้วก็ไม่รู้เลย
จุดโน้นเป็น เขาพนมเบญจานะฮะ อยู่อำเภอพนม ยอดสูงๆนั้นนะฮะ
ถ้ามันไกลเปรี้ยวเป้าบางเอาลึกเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เดี๋ยวไอ้บุญนี้เช็คให้
สวัสดีครับ
มันถือแมวมา